ทุกคนเคยประสบปัญหานี้หรือไม่โอ้โห ฟิกติดขื่อมากทุกคนดูดิ คือเราไม่รู้ว่าเราจะฟิกทะลุได้หรือไม่ได้ปาก้อนหินนี้อ่ะ จี เอ็ม ก็เลยทำการแก้ไขปัญหาใหม่อ่ะทุกคนยังจำคลิปโตโร่ที่หญิงไอ้นี้ได้มาอ่ะทำแบบนี้นะคะ ทุกคนจากที่ skill อ่ะมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะข้ามหินหรือเปล่านะคะทำให้เราอ่ะคือมีปัญหาก็คือติดขื่อนั่นแหละพูดง่ายๆ คือหลายคนก็น่าจะโดนนั่นแหละเล่น ROV มาแบบ แปดเก้า ปีนะคะ ก็โดนเหมือนกันปัญหานี้โดนทุกคน ก็คือการตั้งค่านี้อ่ะมันอยู่ในเซิร์ฟ beta นะทุกคนควบคุมตรงนี้อ่ะจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยมันเปิดตรงนี้ทริปการชนระหว่างการเคลื่อนที่กดเปิด ซึ่งเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะคะ ฟังดีๆว่าเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะ มันจะบอกได้เลยว่า skill นี้อ่ะสามารถข้ามหินได้หรือไม่ได้ประมาณนี้เลย ซึ่งหลายคนก็มีคำถามนะคะว่ามันสามารถใช้กับ flicker ได้ไหมเดี๋ยวหญิงจะมาลองให้ดู ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราทำการเข้ามาเปิดที่การตั้งค่าก่อนนะทุกคน ถ้ามันยังปิดอยู่เนี่ยทริปการชนระหว่างการเคลื่อนที่กดเปิดนะคะ จะเห็นได้เลยเมื่อเราเปิดแล้วนะคะ โอ้โห แกดูนี่เห็นปะมันจะบอกได้เลยว่าเราจะสามารถข้ามได้หรือไม่ได้นะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยถ้าสมมุติแบบเออมันสองแง่สองง่ามอะว่ามันจะข้ามได้หรือไม่นะคะ เอ ไอ มันก็จะบอกว่าเนี่ยสามารถข้ามได้ประมาณนี้มันก็จะตัดสินใจให้เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ เผื่อใครที่ไม่รู้ว่ามันข้ามได้หรือเปล่าเนี่ยก็จะประมาณนี้ โอเคนะคะ ทุกคนหวังว่าจะไม่งงกัน อันนี้ในเซิร์ฟ beta เซิร์ฟไทยยังไม่ปรับน่าจะปรับหลัง re-rank patch ใหญ่น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เออ ก็ถือว่าดีแล้วกันจะได้ไม่น่าชนกำแพง